รายการพัฒนาอาชีพนะครับสำหรับเสน่ห์รสไทยที่เราจะนำรสชาติไทยๆมานำเสนอนะครับคุณผู้ฟังหลายท่านบอกว่ารสชาติไทยๆรู้จักอยู่แล้วนำเสนอทำไมเรามาแบ่งปันประสบการณ์กันเพราะว่าเสน่ห์ของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันนะครับแล้วก็รสชาติของแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะมีความชอบที่แตกต่างกันไปแต่ถ้าเราต้องการจะให้ตำรับที่มีความเป็นกลางมีความเป็นเอกลักษณ์ของไทยเนี่ยบางทีฟังข้อมูลจากรอบๆด้านหลายๆด้านนะครับถึงแม้ว่าจะมีการปรับมีการปรุงใดๆก็ตามเนี่ยที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะได้ความเป็นเอกลักษณ์ที่เป็นกลางใกล้เคียงกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์จะสุวรรณและผมโกมุทคงเทศนี่แหละที่จะมาคุยมาแบ่งปันประสบการณ์กันกับคุณผู้ฟังตรงนี้สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาพัฒนาอาชีพกันอีกแล้วนะครับกับเสน่ห์รสไทยซึ่งอย่างที่ผมบอกคุณผู้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าแต่ละคนน่ะรสชาติก็แตกต่างกันไปทั้งแต่ละรสมือด้วยแต่ละรสนิยมด้วย
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
หลายๆท้องที่เนี่ยก็จะขอขอใช้คำว่ากินต่าง
อือฮึ
ว่า
ความชอบที่แตกต่างอืม
ที่หนึ่ง ถ้าที่หนึ่งอาจจะกินเปรี้ยวมากๆที่หนึ่งอาจจะกินเผ็ดมากๆที่หนึ่งอาจจะกินหวานมากๆเนี่ย
อือฮึ อืม
เราไม่สามารถบอกได้เลยว่าไอ้รสแบบนี้แหละคือรสไทยเป็นไปไม่ได้นะฮะพระอาจารย์บอกอยู่เสมอว่ารสไทยเนี่ยคือรสที่กลมกล่อมแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นเฉพาะที่นะครับขอขออนุญาตไปร้านอาจารย์นิดหนึ่งที่ร้านอาจารย์เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยเขานิยมรสตามเราหรือว่ารสตามเขาครับ
อืม ค่ะ มีทั้งสองแบบ
ครับ
เราจะเจอลูกค้าที่เอ่อติดรสชาติที่ตัวเองชอบ
อ่า
ก็จะมาถึงก็จะบอกว่าทำไมไม่หวาน
อ่า
เพราะว่าที่เมนูที่ร้านเนี่ยเราจะไม่เน้นหวาน
ครับ
ความหวานนี้เกิดจากเอ่อตัวเครื่องปรุงที่เราพยายามคัดสรรเครื่องปรุงที่มีคุณภาพ
ครับ
มันยังความหวานมันมีอยู่แล้วจากผักอะไรทั้งหลายนะคะนั้นแต่ลูกค้าบางแต่บางท่านก็บอกเออโอเค
ครับ ครับ อืม
อ่าที่นี่ดีจังเลยไม่หวาน
อืมใช่
มันสรุปแล้วจะหวานหรือจะไม่หวานดี
<laughs> แต่นั่นมีอยู่อย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าทางร้านมีเอกลักษณ์หนึ่งอย่างแล้วก็คือไม่ปรุงแต่งความหวานเพิ่มจนเกินความจำเป็น
<laughs> ใช่ค่ะ
เพราะรู้อยู่แล้วว่ามันมีวัตถุดิบที่ให้
ความหวาน
ความหวานอยู่แล้วนะครับส่วนหวานหวานอื่นๆเนี่ยมันก็แล้วแต่อย่างที่ผมบอกตอนต้นนะครับว่าความคุ้นความชินนะซึ่งอันนี้ก็โทษกันไม่ได้นะเกิดว่าตั้งแต่เด็กพ่อแม่เลี้ยงมาให้กินหวานหวานมันก็ต้องติดหวานอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะทุกอย่าง อันไหนที่ไม่หวานเลยบอกไม่อร่อย
ไม่อร่อยใช่หรือว่าถ้าหากว่าตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยสมมติว่าเป็นเด็กอยู่เหนืออยู่อีสานพ่อแม่กินเผ็ดกันจังเลยเนี่ย
อ่า ใช่
ลูกก็กินเผ็ดตามไปด้วยนะฮะ
เคยมีลูกค้านะคะสั่ง หนึ่งเมนู เสร็จแล้วก็บอกขอเผ็ดเยอะๆ
ครับ อืม
เสร็จแล้วเราก็อุตส่าห์เติมนะคะพริกขี้หนูซอยผัดลงไปให้เขาเพิ่มนะ
ฮะ ครับ
เขากลับมาบอกว่ายังไม่เผ็ดขอพริกขี้หนูซอยอีกถ้วยหนึ่งบอกโอ้
<laughs> มากินต่างหาก
<chuckles>
ของผมเคยเคยเจอพี่ท่านหนึ่งนะครับเขาสั่งส้มตำแล้วผมยืนขำอยู่หน้าร้านอ่ะคือเขาบอกแม่ค้าบอกว่าเอาเผ็ดเผ็ดเผ็ดตายไม่เอาความ
อืมโอ้
<laughs> คือว่าเอาเผ็ดขนาด
โอ้โหเอาแบบเต็มที่
เผ็ดขนาดที่ว่าถ้าเกิดคนกินเนี่ยตายไม่เอาความ
<chuckles> โอ้โห
<laughs> ชอบมาก
โอ้โหแล้วเสร็จแล้วอื้อหือ
เออแล้วเขาเขาก็ได้ตามนั้นก็คือว่าได้ทั้งพริกแห้งพริกสดใส่เข้าไปแล้วก็ตำแค่เห็นสีแล้วก็กลัวแล้วอะ
เราคงไม่กล้ากินแล้วมั้งคะนั่นน่ะแต่ความชอบของเขา
<laughs> ใช่ครับ ใช่ใช่
อืม
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้หนึ่งวลีที่ผมบอกไปคือแค่เห็นสีก็ไม่กล้า <laughs> แต่ว่า
อืม
นั่นมันแสดงว่าเมนูต่างๆของคนไทยเราเนี่ยมันไม่ได้มีเสน่ห์แต่แค่รสชาติแต่มันมีเสน่ห์ในเรื่องของภาพลักษณ์เรื่องของการมองแล้วทำให้เรารับรู้ได้ว่ารสชาติเนี่ยมันควรจะไปทางไหนนะฮะอาจารย์
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งวันนี้ครับเมนูที่เราจะนำเสนอกันนะครับก็มีสิ่งนี้มาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะคือ
ถูกต้อง อืม
ดูแล้วก็ให้ความรู้สึกที่แปลกแตกต่างดูแล้วก็ทำให้เราเกิดความคือผมว่าสีสันพวกนี้นะดูแล้วอยากอาหาร
อ่าใช่
ดูแล้วมันเหมือนกับชี้นำรสชาติแต่ว่าจะเป็นไปตามสีนั้นหรือเปล่า
อื
<laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะเพราะอย่างในกรณีส้มตำเผ็ดตายไม่เอาความ
ม <chuckles>
<laughs> สีมันแน่นอนอยู่แล้วมันต้องโอ้โหแด
แดง
งมันก็เลยพลอยทำให้เป็นประสบการณ์ของผู้ผู้พบเห็นหรือว่าผู้ที่เคยโดนกินอะไรแบบนี้มาเนี่ยก็จะรู้ว่าถ้ามันแดงขนาดเนี้ยมันต้องเผ็ดแน่
ถูกต้อง
แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีอาหารอีกหลายอย่างเลยที่มันสีแดงแต่มันไม่เผ็ด
อือฮึ
ใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ค่ะใช่
อย่างเช่นน้ำพริกอ่องเนี่ย
อ่า
มันแดงเพราะมะเขือเทศ
มะเขือเทศอืม
มันก็ไม่ได้เผ็ดนะแต่ถ้าบางคนดูแต่ประสบการณ์ว่าอุ๊ยมันแดงมันต้องเผ็ดมันก็ไม่ได้ละนะฮะอันต้องชิม
อือฮึ อือฮึ ใช่ทุกอย่างเลยค่ะต้องชิมแต่อย่างบางทีเนี่ยความเข้าใจผิดเกี่ยวกับอ่าทั้งสีทั้งชื่อ
ใช่ครับ ครับ
นะคะพอบอกว่าอ่าเมนูที่เราจะคุยกันวันนี้ด้วยแล้วกัน
ครับ
อ่ายกเป็นตัวอย่างไปเลยนะคะ
ครับ
อย่างเช่นเราพูดถึงคำว่าแกงเขียวหวาน
ครับ
นะเราก็รู้เลยว่าหนึ่งสีมันควรจะเป็นออกสีเขียว
ครับ
นะคะอันที่สองทุกคนก็จะตีความว่าต้องมีรสหวาน
เออนี่ไง
ตามชื่อไงแต่จริงๆแล้วแกงเขียวหวานมันไม่จำเป็นต้องหวานมันไม่ใช่แกงที่มีความหวานเลย
ใช่ครับ แล้วมันไม่ได้เขียวออกใบไม้ไม่ได้เขียวสด
อืมใช่เพราะว่าอะไรล่ะคะมันอาจจะตีความเหมือนกับทำนองที่ว่าเออแกงทุกอย่างน่ะพอเราพูดถึงคำว่าแกงปั๊บทุกคนจะนึกถึงว่าถ้าเป็นแกงเผ็ดต้องสีแดงแกงต้องสีแดง
ขนาดนั้น ครับ ต้องสีแดงใช่
พอมันเปลี่ยนสีเป็นสีโทนโทนเย็นเป็นสีเขียวเนี่ยเออเพราะฉะนั้นรสชาติมันน่าจะจะรู้สึกเหมือนกับหวาน
ครับ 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 อ่าแบบนี้นะครับอ้าวไหนๆอาจารย์ก็บอกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เมนูของเราเนี่ยจะเป็นแกงเขียวหวานเลยเหรออาจารย์
อืม ไม่ละค่ะ
ไม่อีกนะฮะ
จริงๆอะเราเอาแกงเขียวหวานมาเป็นองค์ประกอบ
ครับ
เราจะทำเมนูที่ อืม ถามว่าใหม่ไหม มันก็เหมือนจะใหม่
ครับ
แต่มันก็มาจากของเก่า คือข้าวผัดแกงเขียวหวาน
นั่นเองนะครับ ก็คือว่ามีสององค์ประกอบหลักด้วยกันคือแกงเขียวหวานกับทำแกงเขียวหวานให้กลายเป็นข้าวผัด
ข้าว ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่ามันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่ง
อย่า
กุศโลบายในการที่จะไม่ให้ของเหลือต้องโดนทิ้งไป และในขณะเดียวกันก็อาจจะทำให้เราพอมีการปรับมีการปรุง อันนี้เราใช้คำว่าปรุงเราไม่ได้ใช้คำว่าเปลี่ยน เพราะว่ามันยังคงคงความดั้งเดิมของมันอยู่
ค่ะ ยังอยู่ค่ะ
มันมีทั้งความเป็นข้าว มีทั้งความเป็นแกงเขียวหวานใช่ไหมครับ
แกงเขียวหวาน
ฉะนั้นพอมีการปรับการปรุงขึ้นมาแล้วเนี่ย มันสร้างสรรค์ให้เกิดเมนูใหม่ที่อาจจะกลายเป็นเมนูยอดนิยมไปก็ได้
ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็เป็นเมนูที่จริงๆแล้วมันง่ายกับการรับประทานด้วย
ใช่ฮะ
สะดวก
เพราะมันกลายเป็นจานเดียว
ใช่ค่ะ
นะฮะ เอาล่ะ อาจารย์ครับ ถ้าอย่างนั้นมันแยกออกเป็นข้าวผัดกับแกงเขียวหวานนะฮะ ตัวข้าวผัดผมคิดว่ามันก็คือเอาข้าวมาผัดใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ
งั้นเอาแกงเขียวหวานกันก่อนเลย
ค่ะเอ่อเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
<laughs> ครับ
ตอนนี้เราก็มารู้จักแกงเขียวหวาน
ครับ
คุณผู้ฟังคงได้พอนึกถึงแกงเขียวหวานปั๊บ ก็คงนึกถึงแกงหนึ่งถ้วยที่มีน้ำ
ครับ ครับ
ที่เอามา อ่า
เป็นแกงกะทิ
รับประทานกับข้าว เป็นแกงกะทิรับประทานกับข้าวรับประทานกับขนมจีนก็อร่อยนะคะ
อ่า ครับ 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 ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราทำแบบนั้น นึกถึงภาพ ถ้าเราเอาลงมาผัดกับข้าว
อืม
มันจะต้องกลายเป็นข้าวที่แฉะๆนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ ฮะ
เอ่อ เราก็ต้องมีการปรุงแกงเขียวหวานใหม่
ครับ
ให้มี ให้สอดคล้องกับการที่จะเอาไปผัด
อ๋อ ครับ
ค่ะ ทีนี้ พอจะเป็นอย่างนี้ปั๊บ เราก็มาทำความรู้จักกับอันแรกคือน้ำพริกแกงเขียวหวานก่อน
ครับ
นะคะ น้ำพริกแกงเขียวหวานเนี่ย เป็นน้ำพริกที่ จะไม่ใส่พริกแดง เพราะมันไม่อย่างนั้นถ้าใส่พริกแดงมันจะกลายเป็นแปลงแกงแดง
อา เดี๋ยวมันจะเป็น มันจะกลายเป็นแกงแดง <chuckles> ครับ
แล้วก็ใส่ พริกที่เป็นพริกสีเขียว พริกขี้หนูเขียว
ครับ ครับ
นะคะ เป็นพริกขี้หนูสวน
ครับ
หรือถ้าจะเป็นพริกจินดาก็ได้ แต่ต้องเป็นพริกจินดาที่เป็นสีเขียว
สีเขียว อา ครับ
นอกจากนี้ ที่บ้าน อันนี้ต้องขออนุญาต reference กับที่บ้านที่เคยทำมานะคะ เพราะว่าที่อื่นเขาอาจจะไม่ได้ใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะคือ
ครับ ครับ
บางทีเนี่ยถ้าเราใส่พริกเยอะเกินไป
ครับ
มันก็จะเผ็ดเกิน
ใช่ครับใช่
นะคะ นั้นการที่เราทำให้มันมีสีเขียว คุณยายจะบอกให้ให้ไปเก็บใบพริก
ใบพริก
ค่ะ
ครับ
เอาใบพริกเนี่ยมาตำ
อืม
ใส่ลงไปด้วย
ครับ
เพื่อเพื่อที่จะทำให้มีความสีเขียวเพิ่มมากขึ้น
อ๋อ อันนี้ขออนุญาตแบ่งปัน ประสบการณ์กันด้วยแล้วกัน เพราะว่าจริง ๆ มันจะมีกุศโลบายของ เอ่อ คนโบราณ ผมขออนุญาตเรียกคุณยายเป็นหนึ่งในคนโบราณด้วย
ใช่โบราณจริงๆค่ะ
<laughs> นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมจะไปเทียบเคียงกับพ่อผม ซึ่งก็เป็นหนึ่งในคนโบราณด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ปัจจุบันไม่อยู่แล้วนะฮะ ท่าน ถ้าหากว่าใครอยากจะได้รับคำยืนยันต้องจุดธูปบอก คืออย่างนี้คือที่คุณยายบอกว่าถ้าอยากให้เขียวใช้ใบพริกอันนี้ผมมีประสบการณ์ร่วมกับเรื่องของส่วนอื่นของพริก
อืม
คือเวลาผัดกะเพรา
อืม
เวลาที่จะตำพริกกระเทียมลงไปเนี่ยนะฮะพ่อบอกว่าไม่ต้องเด็ดขั้วให้ใส่ก้านลงไปด้วยเขาเขาบอกว่าการตำก้านไปด้วยเนี่ยมันขจัดเสนียดจันไร
อืม ใช่
<laughs> เขาว่าอย่าเขาใช้คำแบบนี้แต่ผมเชื่อว่ามันเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งเพราะว่ามันอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ก้านที่มันช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะฮะอาจารย์อาจารย์มีมีข้อมูลเรื่องนี้ไหมครับ
<laughs> อืม เออ เหมือนกันนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เวลาตำน้ำพริกแกงเขียวหวานไม่ได้เด็ดค่ะ ไม่ได้เด็ดก้าน
อ่า เห็นไหมอ่าครับ
ใช่ค่ะไม่ได้เด็ดก้าน
แต่ของอาจารย์คงจะไม่ใช่ด้วยเหตุผลเดียวกับที่พ่อบอกใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้บอกว่าเพราะอะไร คือบอกว่าคุณยายบอกว่าความหอม
ครับ
ความหอมของพริกเนี่ยอยู่ตรงที่คั่วก้าน
นี่ไงอ่า
เพราะนั้นพอใส่เข้าไปเนี่ย เวลาแล้วก็ไม่ให้ตำแหลกด้วย
ครับ
ตำ ตำให้แตก
ครับ
ให้ความเผ็ดเนี่ยออกมานะคะ
ครับ
แล้วก็พอเวลาเราผัดมีน้ำพอทำเป็นแกง แกง แกงที่มีน้ำกะทิเยอะๆเนี่ยนะคะ
ครับ
เราก็จะเห็นเป็นพริกเนี่ยลอยทั้งก้านเลย
อ่าซึ่งก็คือใครที่อยากอยากได้เผ็ดก็ตักอันนั้นกินเข้าไปใครที่ไม่อยากได้เผ็ดก็เลี่ยงเลี่ยงไปซึ่งมันก็จะทำให้ไม่เผ็ดจัดจนเกินไปเพราะว่าลักษณะหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแกงเขียวหวานคือต้องไม่เผ็ดจี๊ดจ๊าดอ่านะครับเอาละเอาละเราก็
ใช่ค่ะ ต้องไม่เผ็ดใช่ค่ะอืม อ่ะ เราเริ่มต้นจากพริกก่อนละ
จะได้ พริกที่มาทั้งคั่วก้านด้วยแล้วก็ทั้งใบ
ทั้งใบพริก อ่านะคะ
อ่าปริมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
เอ่อ ถ้าสมมุติว่า อันนี้ตาม ตาม คือถ้าเป็นของตัวเองอ่ะไม่เคยนับเลย
ครับ ไม่ <laughs> ขยุ่มเหรอ
ขยุ่มหมดเลยค่ะ
ขยุ่มครับ
เด็ดพริกมาจากต้นที่บ้านเนี่ย แล้วก็ล้าง ล้างเสร็จก็ยุ่มลงครกเลย
ได้ครับ
ก็เลยไม่เคยนับว่ามันจะใช้สักเท่าไหร่
อาจารย์ช่วยกะให้หน่อยหนึ่งเผื่อว่าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่เออใช่
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นบันทึกเป็นบันทึกของ อ่า หม่อมหลวงเนื่องนิรรัตน์ที่เขียนเรื่องของน้ำพริกอาหารชาววังเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ท่านก็บอกว่าใช้พริกเนี่ยสักยี่สิบเม็ด
ยี่สิบเมตรครับ
นะคะ ตะไคร้สักหนึ่ง ตะไคร้ซอยหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ
ข่าซอยหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชา
ครับ
อ่า ผิวมะกรูดหนึ่งช้อนชา รากผักชีหนึ่งช้อนโต๊ะ หอมแดงสองช้อนโต๊ะ
ครับ
กระเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ
ลูกผักชีหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ
ยี่หร่าสองช้อนชา เกลือหนึ่งช้อนชาและกะปิอีกหนึ่งช้อนชา
อืม ทั้งหมดนี้ก็จะนำมาโขลกนะฮะ
โขลกให้ออกมาเป็น
ซึ่งวิธีการก็อย่างที่อาจารย์เคยบอกว่าอะไรที่มันแข็งสุดก็ลงโขลกก่อนอะไรที่มันที่มันจะตำแหลกยากสุดเอาลงก่อนเพราะฉะนั้นมันก็มักจะเป็นตัว
น้ำพริก ใช่ค่ะ พวกที่แข็งๆอ่ะ
พริกพริกไทยแล้วก็อะไรนะลูกลูกผักีชีรากผักชีพวกนี้ซึ่งมันยากกว่าก็จะจะลงก่อนนะครับ
รากผักช ค่ะ ใช่ แล้วก็อย่าลืมลูกผักชียี่หร่าก่อนที่จะมาตำเราเอาไปคั่วก่อนนะคะ
ไปคั่วก่อนครับ
มันจะได้มีความหอมเพิ่มมากขึ้นอ่า
ครับ อ่าพอโขลกทั้งหมดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เคล็ดลับอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้คือตัวพริกก็อย่าไปโขลกให้มัน
อ่า เราก็จะได้
แหลกจนเกินไปมันจะเผ็ดเกินนะครับ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยคือปริมาณสำหรับการทำหนึ่งหม้อหนึ่งชาม หรือว่าอันนี้คือปริมาณการทำน้ำพริกแล้วค่อยแบ่งออกมาใช้ครับ
อันนี้เป็นปริมาณของน้ำพริก
ก็คือทั้งหมดเนี่ยจะเอาไปทำไปใช้นะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้พอเสร็จละ เราก็จะเอาน้ำพริกที่เราทำสำเร็จแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
เอามาแค่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ
ครึ่ง
ครับ
นะคะ
ฮะ
เอามาผัด
ครับ
กับหัวกะทิ
หัวกะทิใช้เท่าไหร่ครับ
อ่า หัวกะทิเนี่ย เราใช้แค่สองช้อนโต๊ะ
ครับ
นะคะแล้วผัดหัวกะทิสองช้อนโต๊ะ
ครับ
แล้วก็ผัดไปผัดจนกระทั่งให้หอม
ครับ
ผัดให้หอมแล้วเนี่ย จากนั้น
เอ่อ ขอโทษครับอาจารย์ผมขออนุญาตแทรกนิดหนึ่งนะฮะ คือเวลาที่ทำอะไรกับกะทิเนี่ย มันจะมีอยู่สองลักษณะที่จะถูกระบุเอาไว้คือ หนึ่ง ผัดให้สิ่งที่ต้องการผัดเนี่ยมันสุกแต่ไม่ให้แตกมัน กับสอง
อ่าฮะ
ผัดจนแตกมันนะฮะซึ่งสองลักษณะเนี่ยมันจะให้ความแตกต่างกันอย่างไรครับอาจารย์
อือฮึ ถ้าผัดไม่ให้แตกมันเนี่ย เราจะได้ความหอม เอ่อ กลมกลืนกันระหว่างกะทิกับน้ำพริก
ครับ
นะคะ แต่ถ้าผัดให้แตกมัน ความหอมของกะทิจะมากกว่าน้ำพริก
อืม ซึ่งในกรณีนี้แกงเขียวหวานเราจะ
แกงเขียวหวานเนี่ย โดยส่วนตัว
ครับ
นะคะ จะผัดให้ไม่ต้องแตกมัน
ครับ
เพราะว่าเราจะเอามาผัดกับข้าวอีกทีหนึ่ง
อ่า นะครับ ชัดเจนมากนะครับ ชัดเจนมาก เอาครับ เอาละครับ อันนี้เราเอาพริกแกงหนึ่งช้อนโต๊ะมาผัดกับตัว อ่า น้ำหัวกะทิสองช้อนโต๊ะ
กะทิ สองช้อนโต๊ะ
ครับ
ค่ะ อ่า ทีนี้เออลืมไปนะคะ
ฮะ
ในการทำแกงเขียวหวาน ทุกคนก็จะรู้แล้วว่า มันไม่ใช่มีแค่ตัว
แกงเครื่องแกงเท่านั้นใช่ครับ
น้ำพริก ใช่ค่ะ
ก็มี
มันก็จะมีเนื้อสัตว์
ครับ
ซึ่งตัวเนื้อสัตว์เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราชอบอะไร
ครับ
เราอยากจะทำเป็นแกงเขียวหวานกุ้งเราก็ใส่กุ้ง
ครับ
ถ้าสมมุติเป็นไก่เราก็ใส่ไก่เอาไก่มาหั่นนะคะ
ครับ ครับ
หรือเนื้อ
ฮะ
นะคะ หรือหมูหรือแล้วแต่ความชอบนะ
แล้วแต่เลย ซึ่งทั้งหมดนั้นเนี่ยเครื่องแกงเท่านี้
ใช่ค่ะ ในเครื่องแกงเท่านี้
ครับ
ต่อเนื้อสัตว์เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยกรัม
ครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดใดก็ตามนะฮะที่ที่อยู่ในความเชื่ออยู่ในความชอบ
นะคะ อืม
เพราะว่าที่ใช้คำว่าความเชื่อด้วยเนี่ย
ใช่
เพราะว่าบางความเชื่อทางศาสนาก็อาจจะไม่บริโภคเนื้อสัตว์บางประเภทนะฮะเราก็เลือกเอาตามนี้นะครับ
เนื้อ ใช่ค่ะ อืม แล้วก็เตรียมผัก
ครับ
เตรียมผักที่อ่าจะเอามาใช้
ครับ
ก็ตามความชอบอีกแหละ
ฮะ
เพราะว่าโดยทั่วไปเราก็จะใช้มะเขือเปราะ
มะเขือเปราะครับ
นะคะ แต่ถ้าเป็นเนื้อน่าจะใส่มะเขือพวงจะอร่อยกว่า
พวง ใช่ครับ
อ่า
ฮะ
แล้วจะทำให้เกิดความสมดุล
ครับ
ในเรื่องของทางคุณค่าทางโภชนาการด้วยอืม
ใช่ใช่นะครับ มะเขือพวงเนี่ย โอ้โห สารอาหารที่มีประโยชน์เยอะมากนะครับใครที่
ใช่สุดยอดเลย
ใครที่ไม่เคยกินกินไม่เป็นแนะนำว่าลองหัดกินนะฮะแล้วคุณจะได้ประโยชน์ดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นในเมนูเราเราบังคับใส่สองอย่างเลยอาจารย์ <laughs> นะครับ
ใช่ใส่สองอย่างได้เลยค่ะนะ เพราะว่าอาจจะได้กินมะเขือพวง
ใช่
อืม
ฮะเอาละเอาเราผัดน้ำพริกกับกะทิแล้วฮะอาจารย์
อ่ะทีนี้ด้วยความที่อ่ะต่อไปก็เอาเนื้อสัตว์ลงไปผัด
ครับ
เนื้อสัตว์ในหนึ่งร้อยกรัมที่คุณเลือกมาเนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเกิดอยากจะกินแกงลูกชิ้นปลากราย
อ่า
คุณต้องทำปลากรายเอาไปต้มให้ลุให้สุกเสียก่อน
ให้เสร็จก่อนอาใช่ฮะไม่ใช่มามาเด็ดใส่ตอนนี้
นะ เอ
<laughs> มาบีบใส่ตอนนี้มาปั้นตอนนี้ไม่ได้นะฮะนั่น
อ จ้ะ ก็ทำอันนี้
ครับ
ต่อหลังจากนั้นก็ใส่พวกผัก
ครับ
ผักที่จะผัดให้สุกก่อนนะคะใส่ใบโหระพา
ครับ อา
นะแล้วก็ปรุงรสใส่ใบมะกรูดฉีกอืม
ปรุงรส ครับ ปรุงรสเนี่ยครับที่ควรจะเป็นคืออะไรครับ
เค็มค่ะเค็มอย่างเดียว
เค็มอย่างเดียวเพราะว่าเรามีเผ็ดอยู่แล้ว
ค่ะ เผ็ดอยู่แล้วนะคะ
ครับแล้วเดี๋ยวหวานเนี่ยมันจะออกมากับมะเขือด้วยอา
มะเขืออ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้จะสังเกตว่าใช้กะทินิดเดียวสองช้อนเพราะว่าเราต้องการน้ำแค่ขลุกขลิก
ขลุกขลิกเลยค่ะ
เท่านั้นเนื่องจากว่าอาจารย์บอกไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นแล้วว่าเดี๋ยวจะเอาไปผัดกับข้าวนะฮะอ่ะอันนี้คือแปลว่าเราได้แกงเขียวหวานที่ไม่เป็นแกง
ผัด ทั้ง ที่เป็นแห้งๆเหมือน
เหมือนเป็นผัดเขียวหวาน
เอ่อเขียวหวานผัดแห้ง
<laughs> เขียวหวานผัดแห้งครับ
อืม ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ฟังอยากจะเสิร์ฟกินนึกสนุกขึ้นมาอยากจะกินแค่แกงเขียวหวานผัดแห้ง
ครับ
ก็ได้
อา
อ่าก็ออกมาเลยได้ออกมาละหนึ่งจานนะคะ
ครับครับ
ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ต้องปรุงรสให้จัดมาก
ครับ
เพราะว่าเรามารับประทานต่างหาก
ครับ
กับเอ่อแล้วแต่ว่าอยากจะกับข้าวกับอืมก็แล้วแต่
กับข้าวกับขนมจีนกับบะหมี่อะไรก็ตามไปครับ
ค่ะ นะแต่ถ้าสมมุติว่าอยากจะต่อทำเป็นข้าวผัดก็ใช้ข้าวข้าวสุก
ครับ ครับ
ข้าวสวยที่หุงแล้วหนึ่งถ้วย
ครับ หนึ่งถ้วย
นะคะลงไปผัด
ผัดต่อเนื่องจากตอนนี้เลย
ผัดต่อเนื่องเลยค่ะคลุกเคล้าให้ทั่ว
ครับ จริงๆก็แค่คลุกกันในความร้อนเท่านั้นเพราะว่า
ถูกต้อง
มันไม่จำเป็นต้องผัดอะไรอีกมากมายอีกแล้ว
ค่ะ
เอ่อคำว่าคลุกในความร้อนเนี่ยคือต้องทำให้มันทั่วถึงกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
คือต้องมองไม่เห็นสีขาวของข้าวอีกแล้ว
อือฮึ
นะฮะแบบนี้ครับ
เนี่ยเอาล่ะค่ะแล้วก็อาจจะโรยหน้าด้วยใบโหระพาแต่งหรือเอ่อพริกซอย
ครับ
ให้มีความสวยงามน่ารับประทานเพิ่มมากขึ้น
ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะทำให้เรารับประทานแกงเขียวหวานกันได้แบบครบถ้วนนะฮะแล้วก็ไม่มีน้ำแกงที่มันเหลวเยอะจนเกินไปในขณะเดียวกันการทำเป็นข้าวผัดเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อเองโดยส่วนตัวนะอาจารย์มันช่วยทำให้เรากินทุกอย่างที่อยู่ในเครื่องของแกงเนี่ยได้ครบหมดเพราะว่าพอเป็นข้าวผัดปุ๊บมันคลุกรวมกันอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ อือฮึ
กินหมดจานมันคือได้ครบทุกอย่าง
ได้ครบทุกอย่างใช่ค่ะ
ถ้าเป็นน้ำแกงเป็นถ้วยเนี่ยเราอาจจะเลือกตักได้
อันนี้ก่อนเขี่ยมะเขือเอาไปก่อน
อาใช่แบบนี้นะแต่พอเป็นอย่างเงี้ยคือเขี่ยยากสักหน่อยหนึ่งมันผัดไปแล้วแล้วพอมันผัดไปแล้วแบบนี้ด้วยเนี่ยบางทีมะเขือเปาะไม่ใช่อ่ามะเขือพวง
<laughs> อืม มะเขือพวง
มันแตกแล้วคือมะเขือพวงเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนที่รู้สึกว่าไม่อยากกินเนี่ยเพราะว่าบางทีกินแล้วมันจะขมขมนิดนึงขื่นๆนิดนึงอ่า
อะฮะ อือฮึ มีขมขื่นค่ะอืม
แต่ถ้าหากว่ามันถูกผัดไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยทั้งความหอมของการผัดทั้งรสชาติที่มันถูกดูดซึมเข้าไปเนี่ยมันทำให้ความขื่นนั้นมันลดลง
ใช่
สารประหารสารที่มีประโยชน์เยอะมากจริงๆอันนี้ขอขอเน้นขอย้ำนะครับ
อืมและสารอาหารที่พอมะเขือพวงมันแตกอะมันลงไปในข้าวแล้ว
ใช่ฮะใช่ทีนี้ความผสมกลมกลืนของหนึ่งจานนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีครบถ้วนด้านสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับคือมีคาร์โบไฮเดรตแน่ๆจากข้าว
อืม ข้าวอืม
นะครับแล้วก็มีไขมันแน่ๆเลยจากการ
กะทิอา
กะทิที่ไปผัดกันนะฮะแล้วก็เนื้อสัตว์ก็
โปรต
โปรีตีนนะครับส่วนสารอาหารที่เป็นพวกวิตามินเกลือแร่เนี่ย
น เกลือแร่ ผัก
ก็มาจากผัก
อืม
ครบทีเดียวในจานเดียว
ใช่เลยค่ะ
เลยนะครับแหม
อืม
ถือเป็น ไม่ใช่เป็นแค่เสน่ห์อย่างเดียวนะครับแต่เป็นกุศโลบายในการรับประทานอาหารให้เกิดประโยชน์ครบถ้วนนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าใครอยากจะลองทำนะฮะก็ช่วยลองแล้วส่งการบ้านเราเหมือนเดิม
ใช่
<laughs> นะครับ
<chuckles> อืม
วันนี้เราได้ข้าวผัดแกงเขียวหวานมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นข้าวผัดแกงเขียวหวานที่ อยากจะบอกว่าเวลาปรุงรสเนี่ยอย่าให้มันจัดจ้านจนเกินไปเพราะถึงแม้ว่ามาผัดกับข้าวแล้วก็ตามเนี่ยถ้าจัดจนเกินไปก็ก็กินยากอยู่
กินยาก
อ่าเพราะเพราะมันจะมีทั้งทั้ง คือคือความเป็นแกงข้นๆเออนะอาจจะ
มันเค็มเออ มันจะเลี่ยนมากขึ้นอืม
อ่าใช่
ถ้าสมมุติว่าไม่กินมะเขือเนี่ยจะยิ่งเลี่ยน
ใช่
อา
งั้นต้องกินนะ
อา <chuckles>
ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุตคงเทศต้องลากันไปแล้วเมนูน่าจะเป็นอะไรติดตามกันนะครับกับพัฒนาอาชีพเสน่ห์รสไทยวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ